Xperia เอ็กซ์ ซี Premium ยังไหวไหมในปี สองพันยี่สิบห้า และรองรับระบบเสียงอะไรบ้าง ฟัง Gemini ตอบกันครับ เธอคิดยังไงกับ Sony เอ็กซ์ ซี Premium ในปัจจุบันบ้าง
Sony Xperia เอ็กซ์ แซด Premium เป็นสมาร์ทโฟนที่เปิดตัวมาหลายปีแล้วค่ะ ถึงแม้ว่าสเปคอาจจะไม่ได้ล้ำสมัยเท่ารุ่นใหม่ๆ แต่ก็ยังเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่ชอบดีไซน์คลาสสิกของ Sony และอยากได้มือถือที่ทนทานค่ะ
สรุปการรองรับข้อมูลเสียงของ Sony เอ็กซ์ ซี Premium ให้ฉันฟังสั้นๆหน่อย
Sony Xperia เอ็กซ์ แซด Premium รองรับการเล่นไฟล์เสียงความละเอียดสูง Hi-Res Audio อย่างเต็มที่ โดยมีคุณสมบัติดังนี้ รองรับไฟล์เสียงคุณภาพสูง สามารถเล่นไฟล์เสียงหลายรูปแบบ เช่น FLAC ALAC แอล พี ซี เอ็ม และ ดี เอส ดี ที่ความละเอียด ยี่สิบสี่ บิต หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ ซึ่งเป็นมาตรฐานของไฟล์ Hi-Res Audio เทคโนโลยีเสียงเฉพาะของ Sony มาพร้อมกับเทคโนโลยี ดี เอส อี อี เอช เอ็กซ์ ที เอ็ม ที่ช่วยเพิ่มคุณภาพเสียงของไฟล์เพลงธรรมดา เช่น เอ็ม พี สาม ให้ใกล้เคียงกับไฟล์ Hi-Res Audio รวมถึง แอล ดี เอ ซี ซึ่งเป็นเทคโนโลยีการส่งสัญญาณเสียงคุณภาพสูงผ่านบลูทูธของ Sony เอง
ในส่วนของการเล่นโซเชียล